เพื่อนๆดูฮะ เพื่อนๆดูนะครับ งานมหกรรมสินค้าโอทอป ไม่มีคนเดินเลยนะฮะ เนี่ยในตัวเมืองอำเภอโพธิ์ชัยนะฮะ มีแต่พ่อค้านั่งกันเองนะครับเนี่ย ดูดิฮะ ไม่มีคนเดินเลย เห็นไหมฮะ <laughs> พ่อค้าคุยกันเอง เศรษฐกิจเป็นไงฮะ เศรษฐกิจมันสะท้อนให้เห็นอะไรครับอย่างงี้ โอ้โห สภาพเศรษฐกิจ สุดๆ พ่อค้าเห็นไหม ยืนกอดอกคุยกันเอง โอ้ แล้วก็เตรียมวัตถุดิบเยอะเลย แล้วเมืองนี้มันไม่ใช่เมืองที่ใหญ่ด้วยไง อันนี้ผมกลับมาจาก ผมมาถึงบ้านแล้วนะ ผมกลับมาจากอุดรนะ วันนี้ไปหนองวัวซอนะครับ โอ้โห ก็เลยแวะขี่เข้ามาถ่ายดูบรรยากาศนะครับ ส่วนตรงนี้นี่เป็นตลาดเมื่อวานนะครับ ตลาดเมื่อวานที่ผมนี่ผมขายอยู่ตรงนี้ ตลาดมันเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างกว้างนะครับ เป็นพื้นที่เป็นถนนเนี่ยนะครับ ในเขตเทศบาลอำเภอโพธิ์ชัยนะครับ ข้างสถานีตำรวจโพธิ์ชัยเนี่ย ก็เมื่อวานขายเมื่อวานตรงนี้ ส่วนเมื่อกี้ที่ถ่ายดูคืออยากมาวนถ่ายดูว่า ถ้าเศรษฐกิจมันดีอ่ะ มันไม่เป็นแบบนี้หรอก คนเดินไม่มีเลย อันนี้เพิ่ง 3 ทุ่มเอง จริงๆแล้วถ้างานระดับแบบเนี้ย โอ้โห มันต้องมีคนเดินเยอะกว่านี้ สุดๆ จริงๆ โลกผมว่าไม่เท่าไหร่หรอก คนก็ปรับตัวได้แล้ว แต่เรื่องเศรษฐกิจเนี่ย เรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยมันแย่นะครับ อันนี้เป็นบึง บึงหลังสถานีตำรวจนะครับ เป็นบึงน้ำที่จัดงานลอยกระทงอะ คนเยอะมาก ขายของดีทุกปีนะครับ ตรงนี้ โอเคครับ เดี๋ยวกลับบ้านไปพักผ่อนนะครับ อาบน้ำอาบท่า เศรษฐกิจเป็นไงฮะ <laughs> เศรษฐกิจดีดี ยุคลุงตู่ ยุคลุงครับ ยุคลุง ใครที่ไม่ชอบลุงตู่ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ก็หวังว่าคงจะตาสว่างกันได้แล้วเนาะ ความชอบทางการเมืองมันก็ว่ากันไม่ได้หรอก แต่ว่า เนี่ย เราอยู่ในยุคเขาอะ แล้วมันบ้านเมืองมันเป็นแบบเนี้ย โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ